เมื่อเศรษฐกิจตกต่ำกลยุทธ์การตั้งราคาจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของธุรกิจคุณ แต่ถ้าฉันบอกว่ามีวิธีที่ไม่เพียงแต่อยู่รอด แต่ยังเติบโตได้ล่ะ ความแตกต่าง ร้านหนึ่งทำตามกระแสด้วยการลดราคาแบบสิ้นหวัง อีกร้านเชี่ยวชาญจิตวิทยาการตั้งราคาตามคุณค่า การตั้งราคาอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การเป็นที่ถูกที่สุด แต่เป็นการสื่อสารคุณค่าที่ลูกค้ายินดีจ่าย แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เอฟเฟกต์ทฤษฎีสมอในทางปฏิบัติ วางตำแหน่งผลิตภัณฑ์หลักเป็นตัวเลือกกลาง ลูกค้าจะเลือกสิ่งที่รู้สึกลงตัว คือระดับพรีเมียมของคุณ รวมผลิตภัณฑ์เสริมเข้าด้วยกัน เพิ่มคุณค่าที่รับรู้ในขณะที่รักษากำไรไว้ ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายในช่วงเศรษฐกิจไม่แน่นอน ความยืดหยุ่นคืออาวุธลับของคุณ เสนอแผนการชำระเงิน การสมัครสมาชิก หรือตัวเลือกเช่าซื้อ กำจัดอุปสรรคด้านราคา ไม่ใช่อัตรากำไรของคุณ จำไว้ในภาวะถดถอย ลูกค้าจะเลือกมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องหวงราคามากขึ้น พวกเขาลงทุนในแบรนด์ที่ไว้ใจได้ เชี่ยวชาญกลยุทธ์การตั้งราคาเหล่านี้ และคุณจะไม่เพียงแค่รอดพ้นจากความตกต่ำแต่คุณจะออกมาแข็งแกร่งกว่าคู่แข่ง การตั้งราคาของคุณคือพลังของคุณ